สวัสดีครับผม จากโกลูอีสานครับพี่น้องครับ นะผมสำหรับเคล็ดลับของผม หรือว่าเป็นความคิดของผมเอง ในการสร้างแป้งขยายหัวให้มันสำปะหลังนะครับผม ได้ให้มันสำปะหลังได้ดีนะพี่น้อง บ่แม่นว่าได้ดี ให้เขาเจริญเติบโตได้ดี นี่คือความคิดของผมเนาะ นะครับผม ถ้าพี่น้องมาจั่งใดก็หาเทื่อได้เป็นประโยชน์กับพี่น้อง ลองเอาไปคิดไปแนวทางเดียวกันเบิ่งนะครับผม หนึ่งเลยของผมนะครับ สิ่งแรกที่อายุตอนนี้เนาะ 5 เดือนนะครับผม มื้ออื่นก็ 5 เดือนแล้ว 5 เดือนเต็ม มื้อนี้วันที่ 9 ตุลา มื้ออื่น 5 เดือนเต็มเนี่ย ผมมาอัดไว้ประมาณ 5-6 มื้อที่แล้วแล้วนะครับผม อัดปุ๋ย เป็นปุ๋ยสูตรสร้างแป้งขยายหัวนะครับผม เป็นสูตรลงหัวละเนาะพี่น้องเนาะ เว้าง่ายๆนะครับผม ผมอัดลงไปทางใบนะครับผม พอที่นี่เขาเริ่มนอกใบแล้ว นอกใบคือใบเริ่มหล่น ใบล่างเริ่มหล่น เห็นบ่พี่น้อง ใบล่างเริ่มหล่นนะครับผม พออัดปุ๋ยแล้ว เขาจินอกต้น นอกต้น นอกใบ ใบเริ่มหล่นปุ๊บ ที่นี่แสงนะครับผม แสงสามารถส่องลงมาได้ เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง แสงส่องลงมาได้แล้ว อันนี้คือแสงแดดตอนเช้านะครับผม แสงแดดตอนกลางวันสิส่องลงตรงกว่านี้ แล้วแดดเนี่ย เขาสิส่องลงมาตามดินเป็นลำไรได้นะครับผม ก็มีใบพอมาบังฮ่มได้หน่อยนึง คือใบมันบ่หนาแล้วนะครับผม แสงแดดเขาสิส่องลงได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหญ้า หญ้าผมก็เอาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลงแล้ว หญ้าลงแล้วนะครับผม หญ้าลงเรียบร้อยนะครับ พอหญ้าลงเรียบร้อยปุ๊บ แสงแดดอิหยังก็น้ำดินน้ำหยังเขาก็แซะส่องลงมาได้ ลำไรได้นะครับผม แสงแดดเข้ามา พอมันโล่งเนาะพี่น้องเห็นบ่ ลำต้นเห็นบ่ โล่ง ลำต้นโล่ง เพราะว่าใบเขาหล่นลงมาหลาย แล้วก็ตรงนี้ก็โล่ง อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับผม อากาศถ่ายเทได้ดี เฮ็ดให้ความสมดุลของธรรมชาติน่ะ เปอร์เซ็นต์ความสมดุลเขาสิเพิ่มขึ้นมาบักอย่างหลายตอนนี้นะครับผม ก็นะครับผม เพราะความสมดุลเขาได้กันนะครับผม ความสมดุลเขาได้กันเนาะ แดด แสงแดดลำไร อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับผม ที่นี่มาบวกกับระยะที่พอดีนะครับผม ผมปลูกที่ระยะ 90 ถึง 1 เมตรนะครับผม 90 ถึง 1 เมตร พี่น้องเบิ่งนี่ ผมปลูก 90 ถึง 1 เมตรเลยนะครับ เนี่ย ห่างๆเลยเนี่ย จั่งซี้ ผมปลูก 90 ถึง 1 เมตรนะครับพี่น้อง อาจจะมีบางหม่องก็ 80 90 ถึง 1 เมตร เพราะว่าผมปลูกเองนะครับ นะ ผมว่ากำหนดได้ ที่นี่ พอระยะได้ปุ๊บ แสงแดดได้ อากาศถ่ายเทได้ ระยะได้นะครับผม ความสมบูรณ์ เพราะมันสมดุลกันแม่นบ่ เพราะทุกอย่างมันสมดุลกันแล้ว ความสมบูรณ์มันก็สิเกิดพี่น้อง ความสมบูรณ์มันก็สิเกิดพี่น้องเบิ่ง ลำต้นมาให้แบบนี้แล้ว ผมคิดว่าอนาคตของเขาต้องพัฒนาไปได้อย่างไกล อย่างดี บ่แม่นอย่างไกล คือพัฒนาไปได้อย่างดี แล้วสิรวดเร็วพร้อม ฝากพี่น้องมาติดตามเบิ่งนะครับผม ตัวนี้เป็นมันเกษตรศาสตร์นะครับผม มันเกษตรศาสตร์ถ้าเข้าไปเบิ่งในช่องของผมน่ะนะครับผม บ่ว่าสิเป็นทั้งแอปฟ้า แอปแดง หรือตอตอนะครับผม แอปตอตอ แอปดำ <laughs> ก็สิมี พี่น้องลองเข้าไปย้อนเบิ่งนะครับผมว่าเกษตรศาสตร์ 50 พันธุ์ที่ผมได้ลงไปเนี่ย มันเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ อายุ 5 เดือน 4 เดือน 5 เดือน ผมได้ลงมาตามระยะมาเรื่อยๆ แล้วพี่น้องเบิ่งล่าสุดนี่คือ 5 เดือนที่ผมลงไปเนี่ย โครงสร้างแบบเดียวกันเลยพี่น้อง เห็นบ่ โครงสร้างแบบเดียวกันเลยนะครับ เบิ่ง ก็ฝากพี่น้องติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คลิปนี้นะเป็นคลิปที่ผม เป็นคลิปของผมเองนะ แล้วเป็นความคิดของผมเนาะ คิดว่านะพี่น้องเนาะ น่าสิเป็นไปแบบนี้บ่นะครับผม สำหรับเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็เรื่องของมันสำปะหลังเนี่ยเนาะพี่น้อง ผมก็คิดว่ามันสมบูรณ์ดีเด้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ย่างเข้าไปข้างในดอก เพราะว่ามื้อนี้ผมอยู่เข้าไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ผมก็มานั่งอยู่เลาะๆขอบๆนี่ล่ะเนี่ย เบิ่งสวยงามเด้พี่น้อง เบิ่งต้น เฮาเห็นต้นเห็นหยังแล้วมันก็ เฮาสามารถบ่งบอกได้แล้วนะครับผม อายุ 5 เดือนแล้วนะ มื้ออื่น 5 เดือนเต็มนะพี่น้อง สวยงามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอา ก็ยัง อันนี้ก็เป็นคลิปของผมเอง แล้วเป็นความคิดของผม คือว่าถ้าเฮารู้แบบนี้น่ะ ถ้าเฮารู้ว่าแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้เนาะ แบบจั่งใดล่ะ คือระยะได้ แสงได้ หยังได้ปุ๊บเนี่ย เฮาก็สิไปเฮ็ดแม่นบ่พี่น้อง เฮาก็สิไปปลูก ถ้ามันประสบผลสำเร็จเนาะ ฝากพี่น้องติดตามเบิ่ง ถ้ามันประสบผลสำเร็จจั่งผมว่าเนี่ย ได้มาคุณภาพที่ดีเนี่ย พอถอนออกมาแล้วมันมีคุณภาพที่ดี เฮาก็สิไปเฮ็ดระบบแบบนี้ คือไปปลูกแบบนี้ ปลูกระยะนี้ แม่นบ่พี่น้อง ปลูกระยะนี้อิหยังซี้ เพราะว่าผมเห็นบางคนน่ะ ตอนนี้เนาะ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาลองเบิ่งแบบนี้คือกัน คือยังบ่เปิดใจ เพิ่งมาเปิดใจว่าการปลูกในระยะห่างเนี่ย เพื่อที่สิให้เขามีระยะแสง ระยะลมถ่ายเทได้ดีเนี่ย มันสิมีผลผลิตได้ดีเท่ากับปลูกถี่บ่ เพราะว่าบางคนยังบ่เปิดใจ ย้านบ่ได้เนื้อ คือปลูกถี่ๆน่ะ เพื่อที่สิได้ต้นหลายๆ เพื่อต้นหลายก็หัวหลาย เพิ่นว่าจั่งซี้นะผม แต่ว่าสำหรับผมเนาะ ในความคิดของผมตอนนี้ ผมเปิดใจมาโดนแล้วล่ะ ประมาณ 2 ปีแล้ว ไอ้เรื่องปลูกระยะห่างๆเลย ปลูกเป็นเมตรเลย ผมก็แนะนำแม่บ้านอยู่ ทางบ้านอยู่ว่าปรึกษากันน่ะ ว่าอยากปลูกห่างๆ เปิดใจเลย เพราะว่าน้ำหนักมันต่างกันอีหลีพี่น้อง ถ้าหัวใหญ่กับหัวน้อยๆแต่หลาย แต่หัวใหญ่หน่อยๆ น้ำหนักมันต่างกันพี่น้อง เปอร์เซ็นต์แป้งก็ต่างกันนะครับผมเนาะ เอาก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าล่ะ ถ้าเป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับ คลิปนี้ก็มาเว้าประมาณนี้ล่ะ อาจสิเป็นประโยชน์อยู่ดอกเนาะ ถ้าเข้ามาฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม จั่งใดก็ลอง ผู้ใดมีอิหยังก็ลองมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน คอมเมนต์มากัน เว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการเฮ็ดมันสำปะหลังของพวกเรา เพื่อที่พัฒนาต่อไปนะครับผม คลิปนี้จากกุ๊กลูกอีสานก็สวัสดีครับผม บ่ได้เบิ่งหัวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้